สวัสดีนะคะ พบกับญาณิศาบอนสีนะคะ สำหรับวันนี้บิ่มพาทุกคนมาดูบอนสี ที่เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ แต่ว่าเป็นใบหอกนะ ใบหอกใบไผ่นะคะ ซึ่งตู้นี้เป็นตู้แม่พันธุ์ที่สวนนะคะ นี่เลยใบหอก อันนี้คือลูกไม้ใบหอกที่สวนนะคะ ที่เลี้ยงจนเป็นฟอร์ม จนสามารถเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พื้นพื้นใบนะคะ ใบจะมันวาวนะคะ ต้นนี้เห็นไหมคะ ใบจะมันวาวแบบนี้เลย ต้นนี้รอดอกนะคะ หลายๆต้นอย่างต้นเนี้ยค่ะ ให้ดอกไปแล้ว ตอนนี้ฝัก ฝักแตกแล้วนะคะ เนี่ย พอดีบิ่มเอาอันนี้มัดไว้นะ ฝักสมบูรณ์อยู่นะ ต้นเล็กแต่ว่าฝักสมบูรณ์ไม้อยู่ที่กระถางหกนะคะ เป็นแม่พันธุ์ แต่มีความเข้มนะคะ เป็นพื้นใบสีเขียว แล้วมีสีกระดูกเป็นแกมน้ำตาลนะคะ เส้นกระดูกจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะลวดลายของใบนะคะ บางต้นก็ออกสีเป็นแบบประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือปลูก ตู้นี้ปลูกใช้ระยะเวลาในการปลูกนี้คือประมาณปีหนึ่งนะคะ หลายๆต้นนี้คือ บางต้นก็หกเดือน เพราะว่าบางต้นก็เพิ่งเอามาทำ มาทำแม่ก็มีนะคะ แต่ต้นนี้คือปีหนึ่งแล้วนะคะ ต้นนี้ เราผ่าทำจำนวนไปแล้วนะ ต้นนี้นะคะ ตอนเด็กๆจะเป็นใบพื้นสีขาวหมดทั้งใบไม่ขึ้นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแค่ ลักษณะใบไม่ถึงกับหอกมากในตอนเด็กนะคะ ตอนโตมาถึงเห็นใบหอกชัดเจนแบบนี้นะ อ่า แต่ต้นนี้นะคะ เป็นต้นนี้จะเป็นนลินทิพย์นะคะ ต้นนี้คือนลินทิพย์นะ เนี่ยค่ะ ด่างแบบนี้ ต้นนี้บิ่มจำหน่ายอยู่นะคะ ต้นนี้บิ่มขายอยู่ที่สองร้อย ห้าสิบรวมส่งนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะ นลินทิพย์ ไม้อยู่ที่กระถางห้านะคะ ฟอร์มใบ พุ่มเตี้ยแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้นะ ใบหนามากนะคะ แล้วก็ด่าง ด่างแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ด่างแบบนี้เลย นลินทิพย์นะคะ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะ ใครที่อยากได้นะคะ นลินทิพย์ นะคะ ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็นเล็บมังกรนะคะ ผ่าหมดไปแล้วรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราผ่าใหม่ เพราะว่าหน่อ หน่อเขามีให้แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากได้หน่อนะ บิ่มแบ่งหน่ออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นลูกไม้อยู่นะคะ ตัวเนี้ยเป็นลูกไม้ใบเขียวธรรมดามากตอนที่เก็บนะคะ แต่ว่าพอ พอเปิดออกมาแล้วใบแบบออกข้างแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ใบจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นะคะ มีหลายต้นที่มาจากไม้สีเขียวนะ เดี๋ยวเปิดตู้อีกด้านข้างหนึ่งนะคะ แม่ค้าไม่ได้ลงขายบอนเลยนะคะ ตอนแรก เอ่อที่ลงโพสต์ไว้ว่าจะขายช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ อาทิตย์ที่สิบนะคะ พอดีติดลูกค้าเข้าหน้าสวนนะคะ ช่วงนี้ รู้สึกว่ากระแสบอนเริ่มดีขึ้นนะคะ เพราะว่า หลายๆคนนะคะ หลายๆท่านคือเริ่มกลับ หัน หาบอนนะคะ เยอะขึ้น นี่ค่ะ อันนี้คือลูกไม้เมล็ด ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ไม่ยอมมาให้ดอกสักทีนะ รอนานมากแล้วนะคะนี่ ไม่แน่ใจว่า จะดอกให้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าความความของใบนะคะ เห็นไหม คือสีที่กัดใช้เวลานานมากเลยนะคะ บอนใบลักษณะใบหอกใบไผ่อย่างเงี้ย ถ้าจะเห็นความสวยนี่ใช้เวลานานมาก ต้นต้นนี้มีอยู่สามสี่สี่ต้นนะคะ ปลูกจากไม้ต้นเดียวนะ ยังไม่เคยแยกเลยนะคะ กระถางนี้ยังไม่เคยแยกเลยนะ อันนี้พามาดูนะคะ เพราะว่าไซส์ที่จะจำหน่ายอยู่อีกตู้หนึ่งนะ เป็นลูกไม้เมล็ดนี่แหละค่ะ แต่ว่า ฟอร์มทรงใบจะเป็นใบหอกใบไผ่แบบนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้มีหลายท่านที่ได้ไปนะคะ ที่ว่าสั่งลูกไม้กับบิ่มกับรอบที่แล้วบิ่มจำหน่ายอยู่กระถางละห้าสิบจะเป็น ลูกของต้นนี้นะ ที่ผ่าไปนะคะ เป็นลูกไม้ต้นนี้นะ นี่ค่ะต้นนี้บิ่มจะบอกว่าตอนเด็กๆ นี่ถ้าทุกคนเห็นทุกคนจะไม่อยากซื้อเลยนะคะต้นนี้ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่า ตอนเด็กๆเขามีแค่สีเขียวให้ได้เห็นนะคะ เขียวแบบนี้ เขียวแบบนี้เลย แต่ทำไมนะคะทำไมถึงเก็บไว้ หลายหลายๆคนสงสัยไหมว่าทำไมถึงเก็บไม้สีเขียวนะคะ เพราะไม้สีเขียวจะได้ลุ้นสีเป็นสีอื่นมากกว่าสีแดง ถ้าเราเก็บไม้ที่เป็นพื้นแดง สีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความความลุ้นนะบิ่มบิ่มบิ่มได้ความรู้มาก็คือว่าชอบลุ้นถ้าอยากลุ้นสีลุ้นลายหรือว่า ปีแรกสี บางครั้งนะคะ เนี่ยตอนตอนก่อนหน้านี้คือยังไม่มีสีอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยทุกคนยังไม่มีสีให้เห็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยเพิ่งมีสีให้เห็นนะนี่คือยุบไปแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ กระถางนี้ยุบไปแล้วขึ้นมาใหม่ แต่เส้นกระดูกด้านหลังนี่คือแบบ โอเคนะคะ สี จะประมาณนี้เราก็เลยว่าเออลักษณะใบน่าจะบิด เห็นไหมคะ ใบที่บิดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยลองเก็บสะสมดูนะคะ ขา อยู่ทางนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใบ ถ้าถ้าถ้าที่ที่ที่แตกแล้วเนี่ย กิ่งนะคะ ก้านที่เขา ที่เนี่ยอยู่เขาก็ จะหักลงนิ่มลงอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะหวานกันนะ รอลุ้นว่าฝักนี้จะสวยไหมนะคะ เพราะว่าเอาใบหอกผสมกับไม้ด่างนะต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้ด่าง เอาเป็น ศิลานักปราชญ์นะคะ ผสมกับไม้ด่างต้นนี้นะ เนี่ยค่ะ อันนั้นก็สีเขียวปิ่มรอลุ้นอยู่นะ เพราะว่าอันนี้คือสีเขียวมากๆ แต่ก้านเขาดำนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยก้านดำ แต่เนี้ยสีกำลังเริ่มมาให้เห็นแล้วนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ตอนแรกคือเขียว เขียวมากเลยนะคะ เริ่มขึ้นขาวๆให้เห็นแล้วนะ ทุกต้นใช้เวลาปลูกนานมากนะคะ ลูกค้า เพราะว่า ใบหอกใบไผ่นี่ใช้เวลาเลี้ยงนาน ปีแรกกับปีสองนี่สวยต่างกันจริงๆนะคะ แต่ต้นที่เห็นลายอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนั้น ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็น เอ่อ ซับ ทรัพย์พนมนะคะ ต้นนี้ได้มาในนามทรัพย์พนมนะ มีลูกแบ่งนะคะ ขายอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวบิ่มพาไปดูนะคะ ว่าลูกทรัพย์พนม เดี๋ยวเดินไปทางไหนดีนะคะ เพราะว่ามันแฉะมาก เดี๋ยวพาไปดู ไม้ ไม้ที่ยังไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าช่วงนี้ไม้ยังไม่ค่อยโตมากนะคะ เลยอยากให้ฟอร์มไม้โตขึ้นสักหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละไม้ที่ เนี่ยค่ะ ไม้ยังแบบถือยังถือว่ายังเล็กอยู่ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวรอให้ ฟอร์มมันได้ก่อนนะคะ เนี่ย อย่างอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นศิลานักปราชญ์อย่างเงี้ยค่ะ ฟอร์ม ใบแค่ประมาณนี้เองนะคะ เดี๋ยวขออีกสักใบหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ นะคะ ถึงจะเห็นฟอร์มไม้สวยๆนะ ไม้ด่างเยอะนะคะ อันนี้เป็นเทพ ต้นนี้ก็เป็นเทพสายรุ้งนะคะ มณีนาราประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทพเทวฤทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอสงไขยทรัพย์เจริญประมาณนี้นะคะ ณเมืองนนท์ อันนี้หน้าแผลงค่ะ เดี๋ยว ให้ไม้ขอเวลาให้ไม้โตก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะมีมาแบ่งเออเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพามาดู เมื่อกี้จะพาไปดูลูกทรัพย์พนมนะคะ ทรัพย์พนมที่ขายต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะเป็น ไซส์ไหนนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้จะผ่าออกมาจากแม่คนละต้นเมื่อกี้นะ จะผ่าอีกจากแม่ต้นต้นที่มีความด่างป้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนี่ค่ะทรัพย์พนม นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้อยู่นอกตู้นะ พอดีเป็นจอมเขาเริ่มติดแล้วบิ่มก็เลยตั้งไว้นอกตู้ นี่แหละค่ะทรัพย์พนม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระดูกชัดๆนะคะ มีความด่างป้ายนะคะ นี่นะคะ ต้นที่ขายนะทรัพย์พนมนะคะ หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งหกสิบบาทนะคะ แต่ถ้าปลายทางนะคะ ปลายทางบิ่มคิดเจ็ดสิบบาทนะ ปลายทางเจ็ดสิบบาทนะคะ เลือกความละเอียดถ่ายผิดนะคะ มือจะสั่นนิดนึง เนี่ยค่ะ ไม้ยังเป็นฟอร์มเล็กประมาณนี้อยู่เลยนะคะ ก็เลยจะแพ็คมันก็จะลำบากนิดนึง ก็กลัวมันจะช้ำโดนใบนะคะ เนี่ยไม้ด่างก็เยอะค่ะ รุ่นนี้ ก็อยากโตให้ทันขายอยู่นะคะ เพราะลูกค้าหลายท่านหลายท่านนะคะ แชทมาถามว่าทำไมไม่ลงคลิปขายบอนสี ก็อยากขายอยู่นะ เพราะว่า แต่ไม้ช่วงช่วงนี้ฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วไม้ไม้ก็ไม่โตนะคะ ไม่ค่อยมีแดด เพิ่งมีแดดมาสองสามวันนี้เองนะคะ เพราะว่าทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนี่คือ นี่คือ แดดไม่มี แล้วก็รอบรอบหน้าจะเป็น เนี่ยค่ะ ยักษ์การุณราชนะคะ ที่สวนนะ จะมีมีต้นเล็กที่เป็นใบหอกต้นนี้นะคะจำหน่ายนะ การุณราช เอ่อ เนี่ยค่ะ ก้านจะดำนะ กระดูกจะเป็นสีเขียวนะคะ พื้นแดงนะคะ และช่วงสะดือตรงนี้ค่ะ เห็นไหมก็เป็นสี ถ้าบางคนบอกว่า เอ่อ มันจะมีต้นหนึ่งที่คล้ายกันนะคะ กับการุณราช เอ่อ มันไม่ใช่ของดารุณนะคะ ชื่อว่า อีกต้นหนึ่งถ้าใครที่เล่นไม้เก่า แต่ว่าต้นนั้นอ่ะ เอ่อ ช่วง ช่วงเนี้ยค่ะ เขาเรียกสะโพกจะเป็นสีดำนะ ไม่ใช่สีแดง ไม่ขึ้นสีแบบนี้นะคะ สะโพกจะดำขึ้นมาด้วย ถ้าเป็นไม้ที่คู่กัน ซึ่ง ต้นที่จำหน่ายที่ยักษ์การุณราชนะคะ ที่จำหน่ายก็จะเป็นต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เหมือนว่าจะไม่ได้ขายก็ได้ขายนะ <laughs> ก็อยากให้ดูอะนะ ถ้าก็อยากแบ่งปันให้ดูนะคะ เผื่อใครที่ชื่นชอบบอนเก่านะ ต้นที่จำหน่ายนะคะ ก็จะเป็น ไซส์นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเขียวแบบนี้ก่อนนะคะ ขายต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ การุณราชนะ เป็นไม้เก่านะคะ นี่ฟอร์มต้นสูงๆแบบนี้เลยนะคะ รากทะลุกระถางแล้ว ถ้าใครที่ชื่นชอบไม้เก่านะ แล้วก็มียมยักษ์อีกต้นหนึ่งนะคะ ยมยักษ์บิ่มก็ขายอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าทำจำนวนได้ไม่เยอะนะคะ ซึ่งยมยักษ์นะคะ ก็คือต้นนี้ นี่นะคะ อันนี้คือยมยักษ์นะ เนี่ยค่ะ ยมยักษ์คือต้นนี้เลยนะคะ อันนี้คือแม่พันธุ์นะคะ ต้นยมยักษ์ เห็นชัดไหมเอ่ย ใบกว้าง ใบหยิก ใบบิด ก้านสีดำนะคะ ก้านดำเลยนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับไม้เก่านะ ไม้ใบหอกใบไผ่ ส่วนต้นลูกไม้ที่ว่าจะมีจำหน่ายนะคะ ในรอบหน้านะคะ ก็จะเป็นตู้นี้นะคะ ซึ่งเป็นไม้เมล็ดนะ แต่ว่าตอนนี้ฟอร์มเพิ่ง กำลังโตนะคะ ใบหอกใบไผ่ แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบใบหอกและใบไผ่นะคะ ก็รอให้โตโตสักหน่อยนึง อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวว่า น่าจะน่าจะพอที่จะออกอีกใบหนึ่ง เพราะไม้เมล็ดก็ถ้าได้ถ้าออกใบได้หลายใบอย่างนี้ก็จะโตเร็วหน่อยแต่ใบไผ่นะคะ ก็จะ อาจจะช้ากว่าใบธรรมดา คือใบไทยใบยาวหน่อยนะคะ ใบหอกใบไผ่นะคะ เอาไปลุ้นกัน ถ้าใครที่ชื่นชอบนะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยใบจะบิดเหมือน เพราะว่า แต่ส่วนมากที่เห็นต้นสวยๆนะคะ บิ่มก็จะเลือกจากสี ทึบๆนะคะ สีทึบๆก็คือ บิ่มจะเลือกใบลักษณะแบบประมาณนี้นะคะ ซึ่งดู ลักษณะเนี่ย อันนี้คือเดี๋ยวแตะให้ดูก่อนนะคะ จับพิกัดไม่ได้ อ่า นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมลักษณะเอ่อลายด้านหลังของกระดูกเนี่ยค่ะ ถ้าเลือกอย่างนี้คือต่อไปก็คือว่าลักษณะเส้นกระดูกจะขึ้นแบบด้านหลังของใบอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยแล้วสะดือสีแดง ไม้จะไม่เขียวนะคะ ไม้จะเปลี่ยนสีนะ เพราะว่าสะดือช่วงนี้ค่ะ เห็นไหมเป็นสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ลักษณะการเลือกของเลือกไม้นะ เนี่ยค่ะ ถ้าอย่างอันนี้สีเขียวก็กัดสีออกมาแล้วนะคะ เห็นเนี่ย อันนี้คือลูกไม้ใบหอกใบไผ่นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะ มีหลายคนทักเข้ามาถามอยู่นะว่า มีใบหอกใบไผ่ขายไหม ก็กำลังกำลัง กำลังทำอยู่นะคะ เนี่ยกำลังไซส์นี้เนาะ เดี๋ยวให้โตสักหน่อยแล้วจะมาแบ่งกันนะคะ มาแบ่งปันเนาะ มีหลายกระถางอยู่นะคะ ฝั่งด้านนู้นก็ใช่เกือบทั้งหมดนะ ใบหอกใบไผ่ เอ่อมีทั้งลูกของศิลานักปราชญ์นะคะ แล้วก็ผสมผสมกับหลายเกสรนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่แค่ศิลานักปราชญ์อย่างเดียว ต้นแม่มีทั้งใบหอกแล้วก็เป็นใบไทยด้วยนะคะ เพราะว่าบางต้นก็ไม่ได้ใบไผ่ทั้งหมด เนี่ยค่ะ ถ้าเส้นกระดูกชัดขึ้นประประมาณนี้ก็ ก็จะสวยหน่อยนะคะ ทรงทรงอย่างเงี้ย ทรงจะเป็นเหมือนลูกไม้พุ่มใหญ่ต้นที่ว่ามีแบ่งไปนะคะ ก็บางคนก็ได้ลุ้นด่างไปนะคะ เพราะว่าติดจากแม่ด่างนะ ใครสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่สวนของเรานะ สวนเราไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ทำมาแล้วประมาณปีนี้เป็นปีที่สามนะคะ เข้าปีปีที่สามเข้าปีที่สี่ถ้าสิ้นปีนี้ก็ปีที่สี่ที่ทำสวนบอนนะคะ ด้านหน้าขยายไปแล้วแต่ยังทำไม่เสร็จนะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ก็มีทั้งไม้นอกตู้แล้วก็ในตู้ค่ะ นี่อันนี้คือไม้นอกตู้ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ก็อยู่ด้านโน้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นลูกไม้ใบพื้น เห็นไหม อันนี้ก็ใบหอกที่สวนนะคะ ไม้เมล็ดที่สวนเองเลย ใบจะมันวาวมาก ใบแข็งมากเลยนะคะ เนี่ย เหมือนดาบเลย กว้างแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวดู ปลูกไว้กระถาง อันนี้กระถางสิบ สิบ น่าจะสิบหรือสิบสองนี่แหละค่ะ ใบหอกใบไผ่ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็เก็บจากสีเขียวๆนะคะ ที่บิ่มบอกว่าเก็บจากสีเขียวๆแล้วใส่ก้านแดงก้านดำนะคะ ถ้าใครอยากได้หน้าเข้มนะคะ ก็ต้องเลือกไม้หน้าดุๆสีเข้มๆไว้หน่อย เพราะว่ากว่าเขาจะกัดสีให้เราเห็นเนี่ย ใช้เวลานานมากนะคะ ต้นนี้ก็ยุบไปแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ ปลูกนอกตู้นะคะ อันนี้คือนอกตู้ใช้เวลานาน แต่ว่า ก็ตามสภาพนะคะ ก็คือว่าต้องยอมทิ้งใบเหลือไม่กี่ใบนะคะ ถ้าอยากได้พุ่มสวยๆก็ต้องร้อยเขายุบแล้วขึ้นมาใหม่ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือลูกศิลานักปราชญ์นะคะ กอเนี้ย ที่เห็นนะคะ ออกดอกแล้ว เห็นไหมคะว่าตอนแรกๆยังสีแค่ประมาณนี้อยู่เลยนะคะ แต่พอเริ่มแก่จัดนะ สีใบใหม่มาเห็นไหมคะว่า เขาเปลี่ยนสีนะ ทั้งที่เป็นไม้ต้นเดียวกันนะคะ ฝักเดียวกันเนี่ย นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จากสีซีดๆแบบนี้สีใหม่ สีใบใหม่มานะคะ อันนี้ก็ลูกศิลานักปราชญ์เหมือนกันนะ สวยค่ะ ได้สวยหลายต้นเลยลูกศิลา เพราะว่าทรงใบเขา เขาหนา เขาแข็งนะคะ ใบหนา ทรงใบสวยอะ่ะ บิ่มได้ ได้ ได้ฟอร์มอย่างเงี้ยหลายต้นเลย อันนี้ปลูกต้นนี้น่าจะเป็นปีแล้วนะคะ เนี่ย ยุบแล้วขึ้นมาใหม่ทั้งกระถางเลยนะ กอเนี้ยค่ะ มีประมาณหลายต้นอยู่ เกือบสิบต้นมั้งคะนี่ ฟอร์มต้นนี้นะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามืดเริ่มจะมืดแล้วเนาะ ฝากสวนเล็กๆของเราไว้ด้วยนะคะ ญาณิศาบอนสีนะ ถ้ามีโอกาสนะคะ คลิปไหนที่เราจะได้ไปถ่ายสถานที่อื่นหรือสวนอื่นเราก็เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ก็ทั้งมีก็ไม้ก็มีทั้งที่สวนแล้วก็ เอ่อลูกค้าบางคนบอกว่าอยากได้ต้นนั้นบางบางบางต้นเราก็ไม่มีแต่เราก็บางทีถ้ามีสวนข้างเคียงมีนะคะ เราก็หามาให้ จัดส่งให้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ